ดึงออกมาเลย ขาก็มีขาเทียม ช่วย
อืม
ไม่มีที่นอน
อืมก็นอนตรงนั้นเลย
นอนตรงเนี้ย
อืม
แค่นอนตื่นมามันก็แจ้งแล้ว
อืมป้าห้องเช่าเดือนเท่าไหร่ครับ
พันสอง ค่าน้ำค่าไฟก็ประมาณพันหกอะไร
อืม อืมต่อเดือน
เบี้ยคนพิการมาแปดร้อยก็ ให้เขามั่ง ก็หาเอามั่งเนาะ มันจะเป็นอ่ะ
อืม
บางทีก็ติดก็ค้างเขาไว้
อืม อืม
เมื่อก่อนนี้ทำน้ำพริกขายแต่ว่าทุนมันสูงเราไม่มีทุนเราก็ ค่อยๆซื้อ รถเข็นนี้เขาก็ให้นะ
อืม
เนี่ยร้านแว่นตาเนี่ยเขาให้รถเข็นยายก็
อืม
ยายไม่มีเนาะเมื่อก่อนนะยายก็ใส่ตะกร้านั่นแหละขาย
อืม
เขาคงทุเรศนั่นแหละก็เลยซื้อรถเข็นให้
อืม
แต่มือสองไม่ทันดีหรอก
เกิดจากอะไรครับป้าที่
อันนี้รถชน
พิการอ๋อรถชน
แล้วเด็กรถเด็กชนด้วย ถ้าเราเอาผิดเขาไม่ได้มันยอมติดคุก
อืม อืม กี่ปีแล้วครับที่พิการมานี้
แปดเก้าปีละ
อืม
นี่ไง นี่ไง
อืมจากอุบัติเหตุรถชน
อันนี้คือทางหัวเข่าหัวเข่าก็บวม หมอก็ว่าเนี่ยมันเหมือนจะมีน้ำในนี้โอ้ยถ้ามันนี่ก็
อืม
อันนี้อันนี้ทานี่ ยาย <laughs>
อืม ก็พริกน้ำปลา
น้ำพริกน้ำปลาพออิ่ม
อืมกินกับข้าว
กินกับข้าว
อืมเราค้าค่าห้องเท่าไหร่นะครับตอนนี้
โอ้หกพันกว่าบาทแล้ว
อืมสามเดือนแล้ว
สามเดือนกว่า
อืม
ช่วงโควิดนั่นแหละมันออกหาเงินไม่ได้
อืม อืมแล้วแล้วคือทางเจ้าของเจ้าของห้องอะไรเขา
เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็ให้เราผ่อนผันไป
อืมเพราะว่าเขาก็เห็นใจเนาะ
ใช่มันหากันไม่ได้
อืม
เดือดร้อนที่สุดก็คือ เรื่องเงินนั่นแหละเพราะว่าเราต้องจ่ายค่าเช่าห้องเขาทุกเดือน แล้วก็ต้องซื้อของมาขายเนาะ
อืม
คนอิ่มแมวอิ่มพอแล้ว ไม่ต้องการร่ำรวยอะไรทั้งนั้น
อืม อืม แล้วก็คืออยากให้คนที่เห็นคลิปนี้ช่วยมาอุดหนุนไหมครับ หรือยังไง
ก็อยากให้มาช่วยซื้อช่วยอุดหนุนหน่อย ยายทำสะอาดนะทุกอย่างยายใส่ถุงหมดเลยไม่เคยเอามือหยิบ
อืม
ไม่เคยเพราะว่าถ้าเขาไม่เห็นสภาพอยู่อย่างเงี้ยก็กลัวเขารังเกียจไง
อืม
ของทุกอย่างใส่ถุงแพ็คหมด แม้กระทั่งมะละกอที่ทำแล้วก็ใส่ถุงแพ็คแช่น้ำแข็งไว้ มือไม่เคยจับเลยสะอาด
อืม อืม <coughs> อยากฝากอะไรถึงคนที่แบบตอนนี้กำลังลำบาก หรือว่าที่กำลังแบบท้อเกี่ยวกับชีวิตตัวเอง
โอ้ยอย่าท้อเลยทุกวันน่ะทุกคนมันต้องสู้ชีวิตน่ะนะถ้าเราไม่สู้เรามัวแต่แบมือขอตังค์เขาอะ มันยังไงยังไงมันก็ไปไม่รอด
อืม
นอกจากเราต้องออกแรงออกแรงแล้วช่วยเหลือตัวเองไปมากน้อยมันก็ยังดีให้เราออกแรงไปเหอะเหมือนเราออกกำลังกายอะได้ไม่ได้ก็ช่างมันในเมื่อเราสู้แล้วอะใช่ไหม
อืม
ไปแบมือขอสตางค์คนเนี่ยโอ้ เหมือนขอทานอะใครก็หาเงินลำบากช่วงเนี้ย
เนาะ ป้าไม่คิดท้อเนาะ
ไม่ท้อ
อืม
ตายก็ตายคนเดียวยายมีสารพัดโรคนะ ยังไม่มีตังค์ไปหาหมอเลยเบาหวานความดันไขมัน แล้วก็เส้นเลือดตีบยายไปน็อกเข้าโรงพยาบาลลิ้นแข็งทีละเกือบเป็นอัมพาตอะความดันมันขึ้นอะ
อืม
เส้นเลือดตีบในสมองอะ ไปนอนสามคืน ก็รีบออกมาเพราะว่าเขาคิดตังค์ เท่าไรก็ไม่รู้ยายก็พอไม่มีอะ แล้วก็พอรู้จักกันแถวนั้นก็เล่าก็ฟังเขาก็ออกให้ มันไม่เกินห้าร้อยหรอก
อืม อืม
นอนสามคืนตั้งแต่นั้นมายายไม่ไปโรงพยาบาลอีกเลยไม่ไปตรวจเลือดไม่ไปนี่เพราะไปทีมันต้องเสียค่ารถ มันต้องเสียค่ารถไปแล้วก็ค่ารถมาแล้วก็เสียเวลาเราหากินเนี่ย
อืม อืม อยากฝากอะไรถึงคนที่เห็นคลิปแล้วอยากให้มาอุดหนุนเราบ้างไหมครับ
เงิน โอ้ มาเถอะมาซื้อเถอะเห็นยายสภาพเงี้ย
อืม
รับรองของทุกอย่างสะอาด มือไม่เคยแตะต้อง
อืม
สะอาดแพ็คถุงหมด ยายก็ทำอร่อยด้วย
อืม
เพราะยายมีฝีมือในการตำส้มตำปลาร้าเนี่ยอย่างดีต้มต้มสุกแล้วนะ
อืม
สะอาด
อืม